วันนี้เราพามาทำสปามือเท้ากันที่ ซี ดับเบิลยู แอล Nail นะคะ ร้านตั้งอยู่ในโครงการ Urban Square ประชาชื่นค่ะ ร้านเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เกรดพรีเมียมของทางร้านเองนะคะ ภายใต้แบรนด์ ซี ดับเบิลยู แอล ค่ะ การทำสปามือเท้านะคะ จะทำด้วยกันทั้งหมด สาม ขั้นตอนเนาะ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะ จะเป็นการสครับผิวค่ะ เพื่อเตรียมผิว หลังจากนั้นก็ทำเป็นทรีทเมนต์ผิวค่ะ โดยการที่เราจะ wrap ทิ้งเอาไว้นะคะ ระหว่างพี่เขา wrap เนี่ยก็คือจะมีการตัดเล็บตัดหนังให้ด้วยค่ะ รู้สึกดีสบายมากเลยค่ะ พนักงานดูมืออาชีพมากเลยอะชอบมากๆเลยค่ะ บรรยากาศในร้านก็ดูเป็นกันเองด้วย ราคาของการทำสปามือเท้านะคะ จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ไม่แพงเลย เรามาร้านเล็บทั้งทีจะไม่มีเล็บสวยๆกลับบ้านได้ยังไง ขอทาสีเล็บเบาๆกลับบ้านซะหน่อยนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายของการทำสปาค่ะ ก็คือการบำรุงนะคะ เป็นตัวบำรุงผิวแล้วก็ตัวคอลลาเจนของ ซี ดับเบิลยู แอล ค่ะ อย่าลืมตามกันมานะทุกคน บ๊ายบาย